เฮ้ยโยสวัสดีครับ กับพวกของผม CraterM กันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ มาส่งอุปกรณ์พิเศษอีกแล้วสุ่มที่เผลอไปหนึ่งที ปึ๊บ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  มาเว้ย โรบิน อ้ายโรบินมีแล้วโอ้ย บวกเดฟอีก โอ้ ก็ อยากได้ฮานาคูดกับ เลจิน่านะครับ ไป จะสุ่ม สัก6ครั้งแล้วกัน 3,000 เพชร อะไรอะไรฮานาคูดด้วย สุดยอด ขออะไรจัดให้ตลอด ไม่น่าได้เซตทำลายเซตดาบเลย โอเค ตอนนี้ก็เหลือเลจีน่า ไปลุย โอ้โห ลิปสติกเต็ม ลิปสติกมาเต็ม โอ้โห เกลือจ้า อีกสักครั้งแล้วกัน ไป ลุย ยังไง ยังไง ปึ๊บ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  มาไหม มาไหม อนาคตว่ะเอ้ย แหลม โอ้ย อันนี้ได้ใช้อันนี้แหละ อีกครั้งหนึ่งพอละ ไป เลจีน่าจะมาไหมครับผม เลจีน่า อึ๊บ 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 โหกิบ โอ้โห ทองสองอันแม่งข้ามไปเฉย ก็ สุ่มมากี่ครั้งวะ 3 ครั้ง 4 ครั้ง 6 ครั้ง ครบแล้วมั้ง ก็นั่นแหละ ผลประกอบการถือว่าโอเคนะ ได้มา 1 2 3 3 อัน เฟี้ยว โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย